กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักนะครับผม วันนี้ผมก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเชฟโรเลตนะครับผมกุญแจ นะครับ กุญแจมันล็อกนะฮะ หรือว่ากุญแจมีปัญหานะครับ อาจจะชำรุดนะครับเข้ามาเบิ่งกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ผมก็ เพิ่งรู้นะครับว่ากุญแจเชฟเนี่ยมันมีความพิเศษยังไงนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็จะเป็น อันนี้จะเป็นกุญแจสำรองนะครับที่ทางศูนย์เชฟเขาให้มานะครับผม แล้วก็กุญแจแท้นะครับ อันนี้เป็นกุญแจแท้นะครับที่เป็น มีรีโมทนะครับ ก็ <coughs> อันนี้พอดีผมใช้งานไปแล้วตัวนี้มันกดไม่ลงนะครับ มันเสียหายนะครับ มันชำรุดนั่นแหละ ที่นี่ผมก็เลยจะเปลี่ยนกุญแจใหม่ แต่เผอิญว่า ก็เลยได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือกุญแจที่หลุดออกมานะครับ ที่ผม แกะออกมาจากตัวนี้นะครับผม นะครับ เพื่อที่จะไปทำใหม่ นะครับ แล้วทีเนี้ยด้วยความบังเอิญนะครับ ผมก็เลยเอาตัวเนี้ย กุญแจ รีโมทตัวเนี้ยนะครับ มาสตาร์ทรถนะฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นเรามาดูกันครับ เมื่อเราเอากุญแจตัวนี้นะครับ เสียบเข้าตรงร่องนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ก็จะมีสัญญาณเตือน นะครับ แล้วทีนี้เราจะบิดกุญแจนะครับ นี่หน้าจอเริ่มขึ้นแล้วนะครับ บิดล็อกแรกหน้าจอก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้ บิดไปตำแหน่งสตาร์ทนะครับนี่ ตำแหน่งสตาร์ทนะครับน่าน เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ ขนาดกุญแจมากับรถนะครับนี่นะครับ กุญแจมากับรถแต่ไม่สตาร์ทได้นะครับ สตาร์ทไม่ได้นะครับ นี่ครับลองเหยียบคลัตช์สตาร์ทดูนะครับ นี่ก็จะดับไปเฉยๆนะครับ แต่ทีเนี้ย เรามาลองอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือว่ากุญแจดอกเดิมนะครับ ถอดออกมานะครับ ดอกที่ไม่ได้เมื่อกี้ ถอดออกมาก่อนนะครับ เสียบกลับเข้าไปใหม่นะครับ เสียบกลับเข้าไปใหม่แล้วนะครับ แล้ว อันนี้ก็คือกุญแจ ที่ผม เปลี่ยนเอาชิปมาไว้ในนี้แล้วนะครับชิปตัวเดิมเนี่ยย้ายจากไอเนี้ย ย้ายจากอันนี้มานะครับตัว control รีโมทเนี่ยผมย้ายมาใส่ตัวใหม่แล้วนะครับแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับเนี่ย แล้วทีเนี้ย แค่เอามาวางไว้ใกล้ๆตำแหน่งนะครับ เอามาวางให้ใกล้กับตำแหน่งกุญแจนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็จะมาเปิดสตาร์ทดูนะครับ นี่นะ เผื่อใครที่ไม่เห็นนะครับ ลองวางอย่างนี้ ลองวางอย่างนี้นะฮะ ผมจะวางไว้เนี่ย แล้วบิด อันนี้ก็ยังไม่ได้นะฮะ อันนี้ยังไม่ได้นะครับ นะฮะ กุญแจ ไม่ได้อยู่ใกล้กับตัวลูกมันนะครับ ผมจะปิด แล้วเปิดใหม่นะครับเสียบเข้าไปใหม่ตัวเดิมนี่แหละแต่ทีเนี้ยเอามาแนบตรงนี้เลยนะครับ แนบชิดกับตรงนี้เลยคือจับไว้แล้วจับไว้อย่างนี้เลยนะครับ บิดไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ พอเราเอามาบิด แนบกับตำแหน่งติดกับกุญแจนะครับ มันเปิดได้ครับผม มันไม่ได้ล็อกนะครับนี่ฮะแต่ว่าถ้าเราเอาวางห่างนะครับมันมีชิปอยู่มันเปิดไม่ได้นะครับผมเช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกันกับกุญแจสำรองนะครับ กุญแจสำรอง นะครับ เอาดอกนี้ไปเสียบ นะครับดอกเก่านี้ไปเสียบแล้วก็กุญแจสำรองนะครับ เอาไปแนบ ตัวนี้เปิดขึ้นมานะครับ แนบนะครับ เปิดตำแหน่ง สตาร์ท นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า แต่ละดอกมันมีชิปใครชิปมันนะครับผม นะครับ นี่เป็นความรู้ใหม่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผม สำหรับความรู้ใหม่นะครับสำหรับกุญแจนะครับที่เสียหายนะครับผม มันไม่สามารถใช้สลับ กับตัว ชิปได้นะครับผมกุญแจดอกหนึ่งจะ memory ชิปไว้อีกแบบหนึ่งนะครับผม นะฮะ แล้วก็ ที่สำคัญอย่าทำหายนะครับผม ถึงเอาไปปั๊ม ถึงจะเอาตัวนี้ไปปั๊มมาใหม่แต่ว่าถ้าชิป ตัวนี้ไม่ตรงกับกุญแจนะครับผม ก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับผม คือพูดง่ายๆก็คือชิปไม่ตรงกับลูกกุญแจเปิดไม่ได้นะครับผม ถึงจะเป็นสำรอง นะครับ ก็ไม่ได้นะครับผม หมายถึงว่าชิปตัวในนี้ก็มีชิปของมันนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยาก take care กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะครับ